ท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ สวัสดีคณะครูทุกท่านนะคะ แล้วก็นักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานีทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูจารุพันธ์นามสกุลคงหาร สอนวิชาเอกคณิตศาสตร์นะคะ ย้ายมาจากโรงเรียนขามสแกแสงค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการนะคะท่านรองผู้อำนวยการคณะครูทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ คุณครูชื่อนางสาวอมรรัตน์สุริยกุมารนะคะ ย้ายมาจากโรงเรียนสมบูรณ์วิทยาค่ะ สอนในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
เรียนท่านผู้บริหารค่ะคณะครูทุกท่านนักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานีทุกคนค่ะ ครูชื่อฉันทิวาชั้นกลางนะคะ ย้ายมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานเวศกรุงเทพมหานครค่ะยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะครูและบุคลากรการศึกษาโรงเรียนโนนสูงศรีธานีทุกท่านและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ ครูชื่อครูณัฐายุหานกลางสอนวิชาชีววิทยาครับย้ายมาจากโรงเรียนครูใหญ่วิทยาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะครู โรงเรียนโนนสูงศรีธานีทุกท่านและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะครูชื่อนางสาวกนิกาฟองผลค่ะจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาโปรแกรมวิชาเคมีปฏิบัติการสอนนะคะในรายวิชาเคมีนักเรียนชั้นม.5 และวิทยาศาสตร์นักเรียนชั้นม.2 ค่ะขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานชาวอำเภอโนนสูงอีกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ผู้อำนวยการพงสุวรรณพงพาวิทยาธรมอบช่อดอกไม้ต้อนรับคณะครูค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ก็มาจากหลากหลายนะคะ ลูกๆก็จะได้เรียนกับคุณครูนะคะในหลากหลายวิชา5วิชา ซึ่งคุณครูทั้ง5ท่านเข้าสู่รั้วฟ้าขาวของเราค่ะ เพื่อที่จะได้มาช่วยกันพัฒนาลูกๆนักเรียนนะคะพัฒนาโรง ค่ะเรียนเชิญคณะครูทั้ง5ท่านถ่ายภาพกับท่านผู้อำนวยการ ค่ะเรายังมีเรื่องที่น่ายินดีนะคะอีก เรื่องหนึ่งนะคะ